สวัสดีทุกคนครับผม konata นะครับและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Larry The Unlucky ในคลิปที่สามนะครับผม chapter ที่สามนี้นะครับมาดูข้อความตรงนี้ครับผม ฉันน่ะไม่ชอบไปโรงเรียนเลยผู้คนต่างมองฉันว่าฉันมันดูแปลกแล้วก็พวกเขาก็หลีกเลี่ยงจากฉัน นี่คือตัวของเรานะครับแล้วก็เด็กคนอื่น เด็กคนอื่นพยายามที่จะจะหลีกเลี่ยงกับเรานะครับไม่เล่นกับเรานะครับ แล้วก็ที่นั่นน่ะมีเอ่อหญิงสาวที่รักคนหนึ่ง ครั้งหนึ่งแล้วฉันเคยให้ ของขวัญเธอไปเป็นก้อนหินน่ะฉันหวังว่าเธออาจจะชอบมันนะ เอาละครับ chapter ที่สามจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับผม chapter นี้ สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหนกัน ที่โรงเรียนครับผม แล้วนี่ก็คือใครเนี่ยคุณครูเราเหรอ หรือว่าคือใคร โอ้โห puzzle เริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อะไรวะ ผมว่ามัน มันยากฮะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ค่อยๆไปค่อยๆไปครับผมทุกคน ที่คุณครูครูต้องการแอปเปิล ผมต้องไปหาแอปเปิลมาครับส่วนนี้คือเราเนี่ยเออ ทำไมผู้คนถึงมองว่าฉันแปลกกันนะ เดวิดพอลซูซี่ ซูบิลลี่ลาลี่ teacher ซีเวีย เราได้กุญแจมานะครับทุกคน อันนี้ทำอะไรวะ วอด ตอนนี้มีรอยเปื้อนอะไรด้วย อันนี้ของเรา ของเราสีเหลืองถูกแล้ว สลับที่ได้ไว้ทุกคน เรามาดูนี่ใหม่นะครับซูเป็นสีม่วงบิลลี่สีน้ำเงิน โอเค เดวิดเป็นสีเขียว สลับกันดิ เดวิดเป็นสีเขียว บิลลี่เป็นสีน้ำเงิน บิลลี่สีน้ำเงิน ซูเป็นสีม่วง ของเราเป็นสีเหลือง ส่วนของ เดวิดเป็นสีนี่ ใช่วะ ดูผมจำผิดวะ โอเค เราได้ ช็อกมานะครับทุกคน It is อันนี้คือซูซี่นะครับ อ้าว ผมได้กุญแจจากกระเป๋าซูซี่มานะทุกคน ดอกไม้ตายเว้ย อันนี้คืออะไรวะหนึ่งสองสามสี่ สี่ แปด สิบสอง มีสิบสองตัวอักษร อันนี้เอาใช้ช็อกเขียน อะไรวะเนี่ย ปึ๊บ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 ไม่ได้ แต่ทางนี้ถูกแล้ว กลับไปใหม่ เนาะได้เฉยเลยอะไรวะ แปดห้าศูนย์ เอ เอ็ม แปดห้าศูนย์วะ แปดตัวนี้ ห้าสิบนาฬิกาต้องตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ถ้ามันชี้อย่างงี้วะ x บวกลบ x บวกลบ อ้าว ก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่นะ แล้วมันอะไรของมันเนี่ยเออ อันนี้อันนี้คือเลขบอกทำไมนี่ งงวะทุกคน เราได้อะไรมาวะ มีเข็มนาฬิกาได้เข็มนาฬิกามา เอาไปใส่ครับ แปดห้าศูนย์ใช่ปะเขาบอกเมื่อกี้นี้ อันนี้คือแปด นี่ โอเค แล้ว เกิดอะไรขึ้น โอเคผมเข้าใจแล้วเว้ยทุกคน คือทุกช่องให้ได้ห้าใช่ไหมอันนี้เป็นสอง อ่าสองลูกสองลูกตุ้มอ่ะ สามสองสามสี่หนึ่งสามสองห้าศูนย์สองสาม สองสามสองสามสี่หนึ่ง โอเค อันนี้เป็นสองสาม อันนี้คือสี่หนึ่ง อันนี้คือห้าศูนย์ อันนี้คือสามสองเอ้ยใช่สามสอง อันนี้คือสองสาม โอเคครับ ได้กุญแจลูกที่สามแล้วนะ ต่อไปผมต้องมาห้องนี้หรือเปล่า ไม่ได้เว้ย มีตรงไหนบ้างที่สามารถกดใช้กุญแจได้วะ ให้กุญแจคุณครูไปไหม ไม่ได้นะ บั๊กปะเนี่ย ดูดิประตูเปิดไม่ได้เว้ย แล้วกูทำยังไงวะ คือก็แก้ไปเกือบหมดแล้วนี่นะ เอาไปใส่ไว้เหรอ สีเหลือง น้ำเงิน เอาให้เราอะ คือก็ลองทำหลายๆอย่างนะ ก็ไม่เห็นจะได้เลย อยู่ตรงนี้วะ ก็ทำไปแล้วนี่นา ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ้าว เอาตอนนั้นในการบั๊กครับ นี่ไง โธ่ อะไรวะเนี่ย ก้อนหินจากรารี่ วอต ผมได้แหวนมาเว้ย อันนี้คือ คืออะไรวะเนี่ย คือเขามีใจให้เราเหรอวะ Is the tail หางมันหายไป มาดูตู้ของไอ้นี่บ้าง ไอ้นี่ชอบซูซี่นะครับ คือเรา คือเราแหละ ไอ้สีม่วงนี่ของใครวะ ของไอ้ เดวิดปะ จะไม่ได้ เราได้ปุ๋ยมาครับ แล้วก็มีเป็ดของเรา ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนก็ตาม ฉันก็จะเอานายไปด้วยนะ แล้วก็เพื่อนตัวน้อยๆ คือกูเลี้ยงแมงมุมไว้ในล็อกเกอร์ เอาจริงวะ เราไปไหนดี ให้อีกาเอาแหวนไว้ครับ แล้วเราได้ เมล็ดพันธุ์มาเว้ย มาที่นี่ ไป เอาไว้พันธุ์ใส่ครับ ใส่ปุ๋ย แล้วมันโตขึ้นมาเป็นดอกไม้ไหมเป็นแอปเปิล โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ ปลูกแป๊บเดียวก็ได้ ออกดอกออกผลแล้วเว้ย อ่าคุณครูครับ เอาแอปเปิลไหมครับ แล้วพอคุณครูกิน ครูก็เสีย อ้าว What the ที่ผมฆ่าคุณครูเลยเนี่ย What อีกามึงไปเอาแอปเปิลเออเอาเมล็ดพันธุ์อะไรมาให้กูเนี่ย แอปเปิลจริงปะเนี่ย กินแล้วตายเลยเว้ย มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยครับผม เกมนี้ chapter ต่อไปมีหรือเปล่ามาดูกัน สามละ เหมือนว่าภาคนี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับผม สาม chapter เท่านั้น โอเคครับผม เกม Larry The Unlucky ก็ มาถึง chapter ที่สามแล้ว ก็ถึงจุดสิ้นสุดของภาคนี้นะครับผม ภาคสองมีต่อไป แต่ผมจะเล่นไหมนั้น ไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่านะครับ วันนี้ยังไงผมคงต้องขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ